สายลมเย็นๆพัดเอื่อยๆ เช่นเดียวกับละลอกคลื่นเล็กๆ วิ่งไปตามทิศทางของสายลม คล้ายกับธรรมชาติเหล่านี้มีมนต์วิเศษ ที่สามารถปัดเป่าเอาความหมองหมางออกไปจากดวงใจดวงน้อยของเพลงขวัญได้ ซึ่งตอนนี้เพลงขวัญนั่งทอดอารมณ์อยู่ที่ริมฝั่งของทะเลสาบท้ายหมู่บ้าน ที่ที่ซึ่งแม่ของเธอชวนมาดูพื้นที่ที่จะใช้เป็นสถานที่ปลูกผักปลอดสารพิษของชุมชน แม่ของเพลงขวัญรับหน้าที่หัวเรือใหญ่ ในการดำเนินกิจกรรมนี้ เพราะตำแหน่งประธานกลุ่มสตรีของหมู่บ้านทำให้ต้องเป็นโผเรือใหญ่ ที่จะต้องดูแลโครงการตั้งแต่เริ่มต้น การที่เพลงขวัญคลุกอยู่แต่ในตัวบ้าน สามถึงสี่ วัน ตั้งแต่มาถึงบ้านเกิด ทำให้มารดาชวนให้มาเปิดหูเปิดตานอกบ้านบ้าง ซึ่งการชักชวนของมารดาเป็นสิ่งที่เธอเห็นดีด้วยอย่างยิ่ง เพราะทะเลสาบแห่งนี้ เพลงขวัญเคยมาวิ่งเล่นตั้งแต่เป็นเด็กก็บ่อยครั้ง ความเวิ้งว้างและกว้างขวางของทะเลสาบแห่งนี้ ชวนให้เกิดความเหงาขึ้นมาในหัวใจแทบทันที เมื่อต้องนั่งอยู่คนเดียว นี่เธอก็กลับบ้านได้สี่วันแล้ว ถึงจะมีความสุขมากที่ได้นอนกอดมารดาทุกวัน แต่อีกใจก็ชวนให้คิดถึงใครบางคน เพลงขวัญถอนหายใจออกมายาวเหยียด ความคิดถึงเกิดขึ้นบ่อยครั้ง แม้นจะห่างกันแค่ไม่กี่วัน แต่เพลงขวัญก็รู้สึกว่า ชีวิตเหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง คิ้วงามขมวดแน่น ราวกับปมของโลหะแทบทันที ยิ่งคิดก็ยิ่งคิดถึง ถึงแม้จะโทรศัพท์คุยกันทุกวัน แต่มันก็ไม่เหมือนการได้ใกล้ ได้กอด ได้ถ่ายทอดความรู้สึกดีๆ ให้แก่กันและกัน อย่างที่เคยผ่านมา เพลงขวัญไม่เคยสงสัยเมื่อเธอมีความรัก เพราะใครๆต่างก็มีความรักด้วยกันได้ทั้งนั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป เธอกลับพบว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ที่ผ่านมาเธอสูญเสียมันไปจากการเลิกลาของความสัมพันธ์ที่เคยเกิดขึ้นกับเธอ เป็นบทเรียนหนึ่งที่สอนให้เธอรักเป็น การเรียนรู้จากความผิดหวัง ทำให้เพลงขวัญดูแลความรักในครั้งนี้ได้ดีมากกว่าเดิม เพราะเธอเองก็ไม่อยากที่จะเริ่มต้นใหม่บ่อยๆ และความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันดีมากกว่าที่เคยผ่านมา เพราะความเข้าใจในความรู้สึกของกันและกันที่มากพอ และที่สำคัญ เธอรู้ดีว่าอีกคนของหัวใจของเธอจะไม่มีวันหายไปจากความรู้สึกของเธอแน่นอน นั่งคิดอะไรอยู่คนเดียวล่ะคะ น้องเพลง เสียงหวานใสของใครอีกคน ปลุกให้เพลงขวัญตื่นจากภวังค์ในห้วงของความคิดถึงคนของหัวใจอยู่นั้น เพลงขวัญหันควับไปมองตามเสียงที่เอ่ยถามนั้น ค่ะ พี่ฟ้า มุมปากได้รูปกระตุกยิ้มออกมาอย่างมีเสน่ห์ เมื่อเห็นเจ้าของเสียงใสหวานนั้น ก็คิดอะไรเรื่อยเปื่อยนะคะ เพลงกำลังคิดถึงตอนเป็นเด็ก ที่มาวิ่งเล่นอยู่ที่นี่กับเพื่อนบ่อยๆนะคะ เฉสายตามองไปที่ทะเลสาบ ด้วยไม่กล้าสบตากับอีกคนนานนัก แต่พอโตขึ้นทุกคนต่างก็มีวิถีชีวิตที่ต่างกันออกไป ความใกล้ชิด ความสนิทสนมที่เคยมีก็หายไปกับกาลเวลานะคะ ปลายฟ้าได้ฟังคำตอบของคนที่นั่งอยู่ ก็ยิ้มกว้างออกมาอย่างถูกใจ หย่อนตัวลงนั่งข้างๆ อย่างหวังชิดใกล้ ชีวิตวัยเด็กของน้องเพลงคงจะมีความสุขสดใสมากใช่ไหมคะ ดวงตาพาระยับไหวจ้องมองอีกคนอย่างใส่ใจ คงไม่เหมือนพี่ อยู่แต่ในโรงเรียนประจำ เพื่อนก็มีแต่กลุ่มจำกัด จะได้เจอหน้าพ่อกับแม่ ก็ต้องรอปิดเทอมนู่นน่ะ เปรียบเทียบชีวิตวัยเด็ก ให้อีกคนที่นั่งอยู่ข้างฟัง ด้วยใบหน้า ที่แตะแต้มไปด้วยรอยยิ้มน้อยๆ อย่างมีเสน่ห์ ปลายฟ้า เธออยากที่จะวาดฝันกับใครบางคน ทุกอย่างที่ผ่านมา เธอทำหลายๆอย่างสำเร็จได้เพียงเพราะเธอคนเดียว แต่เธอก็อยากจะมีคนเคียงข้าง ให้กำลังใจ และร่วมดีใจไปกับความสำเร็จเหล่านั้นร่วมกับเธอ ถึงแม้นเวลาแห่งความสำเร็จจะเดินต่อไปอย่างต่อเนื่อง ในช่วงชีวิตที่ผ่านมาของเธอ แต่ปลายฟ้าก็อยากมีใครสักคนมาใช้ช่วงเวลานั้นร่วมกัน ซึ่งตอนนี้ปลายฟ้าคิดว่า เธอได้ค้นเจอคนคนนั้นแล้ว <laughs> ค่ะพี่ฟ้า ยอมรับนะคะ ตอนเด็กๆน่ะ เพลงมีความสุขมาก แต่พอโตเข้าไปเรียนในกรุงเทพ เพลงก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านเลยค่ะ ซึ่งตรงข้ามกับพี่ฟ้าเลย พี่ฟ้าดีออกนะคะ ที่ได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านนะคะ แสดงความคิดเห็นออกไปอย่างใส่ใจ ก็ดีอยู่หรอกค่ะ แรกๆก็คิดถึงเพื่อนมาก เพราะชีวิตของพี่ได้ใช้อยู่แต่ในเมืองใหญ่ๆ จนชินนะคะ ไหนจะเป็นสังคม กลุ่มเพื่อน พอพี่ฟ้ามาอยู่ที่นี่ก็ทำงานเลยอะค่ะ ไม่ค่อยจะมีเพื่อนหรอก ติดต่อประสานงานอะไร ก็มีแต่คนที่อายุเยอะกว่าพี่แทบทั้งนั้น นี่ ยิ่งผันตัวเองเข้ามาทางสายการเมืองด้วยแล้ว จะมาทำตัวสนุกสนานเล่นๆเหมือนเดิม ยิ่งทำไม่ได้ใหญ่เลยค่ะ ทุกอย่างที่ทำต้องมุ่งมั่นและจริงจัง จะมาทำเป็นเหยาะๆแยะๆ ไม่ได้เลยนะ น้องเพลง จบประโยค ดวงตาเศร้าหม่น ก็ฉายชัดออกมา จนเพลงขวัญรับรู้ได้ จากน้ำเสียงและแววตาคู่งามนั้น ปลายฟ้ารู้ดีว่าที่ผ่านมา สิ่งที่เธอชอบกับสิ่งที่เธอทำได้ บางครั้งมันก็ไม่สามารถไปด้วยกันได้ จนมันทำให้เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตของเธอจนถึงทุกวันนี้ แต่หากลองคิดในมุมกลับ สิ่งที่เธอเผชิญในชีวิตที่ผ่านมา มันคงเป็นสิ่งที่ชีวิตกำลังทดสอบเธออยู่ สุดท้ายเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามา ถึงแม้นมันจะมีเรื่องราวแย่ๆผ่านเข้ามามากมาย แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าชีวิตของเธอจะไม่มีความสุข และสิ่งที่ปลายฟ้าได้เลือกทำ มันทำให้เธอรู้สึกดีกับตัวเองเสมอ และไม่คิดจะเสียดายในทีหลัง อืม พี่ฟ้าคะ สิ่งที่พี่ฟ้าได้ทำ มันเป็นสิ่งที่ดีและท้าทายมากเลยนะคะ เพลงไม่ค่อยเห็นหรอกค่ะ ที่จะเห็นผู้หญิงอย่างเราๆ ขึ้นมาเป็นผู้นำทางเส้นสายการเมือง ได้อย่างที่พี่ฟ้าทำนะคะ มองสบตาคู่งามอย่างดูจริงจัง พี่ฟ้าทำได้ ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะ เพลงขอชื่นชมด้วยใจจริงค่ะ จบประโยครอยยิ้มหวานสดใส ก็ถูกส่งให้คนที่นั่งอยู่ข้างอย่างจริงใจ ขอบคุณนะคะ น้องเพลง ที่เข้าใจและให้กำลังใจพี่นะคะ ดวงตาคู่งาม พราวระยับไหวขึ้นมาแทบทันที ที่ได้ฟังความคิดเห็นของคนหน้าสวยที่นั่งอยู่ข้าง น้องเพลงนี่น่ารักจังเลยนะคะ พี่ฟ้าขอถามอะไรสักหน่อยได้ไหม น้ำเสียงวาวใสเปล่งออกมาอย่างดูจริงจัง อย่าหาว่าพี่ฟ้า ละลาบละล้วงเลยนะคะ เออ มีแฟนหรือยังคะ โพร่งประโยคคำถามออกไป พร้อมกลั้นหายใจ รอฟังคำตอบอย่างสุดลุ้น <laughs> พี่ฟ้าก็ถามอะไรก็ไม่รู้ ใบหน้างามของเพลงขวัญแดงเลือดขึ้นมาแทบทันที ที่ได้ฟังคำถามแบบจู่โจมของคู่สนทนา แล้วพี่ฟ้าคิดว่า เพลงมีแฟนหรือยังล่ะคะ เอ่ยถามอีกคนออกไปด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม แถมดวงตาคู่งามทอประกายแสงอย่างมีความสุขออกมาอย่างเปิดเผย ด้วยเพลงขวัญ เผลอคิดถึงคนที่อยู่ในหัวใจขึ้นมาครามครัน เฮ้ย พี่ฟ้าดูจากแววตาแล้ว ไม่น่าจะรอดแล้วค่ะ ดวงตาคู่งามของปลายฟ้าเศร้าหม่นลงแทบทันที พี่คิดว่าน้องเพลง คงมีคนของหัวใจแล้วล่ะค่ะ แสดงความคิดเห็นออกไปด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม แต่ดวงตาคู่งามกลับไม่ยิ้มตาม <laughs> พี่ฟ้าก็ เพลงอายนะคะ คำถามแบบจู่โจมของนายกสาวทำให้เพลงขวัญ สูดเอาอากาศเข้าปอดยาวเหยียด ก่อนจะตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจนั้น และที่เพลงกลับมาบ้านในครั้งนี้ ก็กะว่าจะมาขออนุญาตแม่ เรื่องแต่งงานนะคะ แต่จนแล้วจนรอด ก็ไม่กล้าพูดกับแม่เสียที เสียงหวานใสฟังแผ่วลงอย่างชัดเจน เพลงกลัวว่าแม่จะเสียใจนะคะ ก็เลยไม่รู้จะเริ่มพูดว่าอย่างไรดี ดวงตาคู่งามหม่นแสงลงแทบทันทีที่คิดถึงการที่เธอไม่กล้าพูดความจริง กับผู้เป็นมารดาออกไปอย่างตรงๆ เฮ้ย อกหักตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเลยเรา ปลายฟ้าถอนหายใจออกมายาวเหยียด พี่ฟ้า พี่ฟ้าเป็นอะไรคะนั่น ความประหลาดใจผุดขึ้นในแววตาคู่สวย คิ้วงามขมวดมุ่นเข้าหากันด้วยความใคร่รู้ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะคะ เอ้า พี่ฟ้า อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิคะ เป็นอะไรไปคะนี่ เมื่อกี้ก็ยังดูดีๆอยู่เลย เพลงขวัญจ้องมองคนที่นั่งอยู่ข้างๆด้วยความเป็นห่วงในอาการที่แสดงออกยิ่งนัก ก็พี่ฟ้ากะว่า จะขอจีบน้องเพลงนะคะ ถ้าเกิดน้องเพลงยังไม่มีใคร แต่คำตอบเมื่อกี้ ทำเอาใจของพี่ฟ้าสลายเลยรู้ไหม ดวงตาหวานเศร้ามองคนตรงหน้าอย่างเปิดเผย ปลายฟ้าผ่อนลมหายใจออกมาอย่างสุดเซ็ง ที่เธอรับรู้สถานะของหัวใจ ของคนที่เธอแอบมีใจให้ตั้งแต่แรกเจอ อืม พี่ฟ้าน่ะ พูดอะไรก็ไม่รู้ แก้มงามของเพลงขวัญ แดงละเลื่อเป็นสีเปลือกแอปเปิลสุกขึ้นมาแทบทันที จะมาโจงมาจีบอะไรกับเด็กขี้ริ้วขี้เหร่อย่างเพลงล่ะคะ พี่ฟ้าน่ะ ออกสวย และแถมยังเก่งไปซะทุกเรื่องอย่างนี้ คงหาแฟนได้ไม่ยากหรอกค่ะ พูดแซวหญิงสาวตรงหน้าอย่างนึกอาย เพลงได้เป็นพี่เป็นน้องกับพี่ฟ้า ก็ถือว่า เป็นเกียรติกับเพลงมากแล้วล่ะค่ะ จบประโยครอยยิ้มหวานของเพลงขวัญ ก็ผุดขึ้นอย่างหวังอ้อน คนที่ได้แต่นั่งทำหน้าบุญไม่รับอยู่ข้างๆ เพลงขวัญรู้ดีว่าการตกหลุมรักใครสักคน เมื่อเห็นใครแล้ว หัวใจจะเต้นแรง ใบหน้าแดง เวลาเดินขาก็จะขวิด เดินไม่เป็น แม้แต่หาที่วางมือของตัวเองก็แทบไม่ได้ ไม่ว่าใครก็ไม่ได้ตั้งใจเลือกว่า จะรู้สึกแบบนั้นได้กับใคร ความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบอัตโนมัติ มาจากโปรแกรมในตัวของเราเอง ว่าคนแบบนี้ลักษณะแบบนี้ที่เราชอบ ความรักความกลัว หรือแม้แต่ความรู้สึกอบอุ่น มันเป็นความรู้สึกคุ้นเคยที่คนเราต้องการ การตกหลุมรักใครนั้นเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตคู่อย่างมาก เพราะเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่า ชีวิตของเราจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ ดังนั้น เพลงขวัญ จะไม่ปล่อยให้เรื่องที่สำคัญอย่างความรัก เกิดขึ้นจากอิทธิพลด้านลบได้อย่างไร เฮ้ย ถ้าเป็นแค่แฟน พี่ฟ้าก็คงไม่กลัวหรอกนะคะ ซึ่งตอนนี้หน้าของคนพูดทำหน้ามูทู่เป็นปลาบู่ชนเขื่อนก็ไม่ปาน พี่น่ะจะเข้าหาน้องเพลง ผ่านทางป้านวลก็ได้ แต่นี่ถึงขั้นขอแต่งงานเลยเหรอคะ จบประโยคปลายฟ้าก็ถอนหายใจออกมาดังเฮือก แถมซ้ำทำหน้าเบื่อโลก ผุดขึ้นอย่างไม่เกรงใจคนข้างๆ ได้ยินคำนี้แล้ว ปิดประตูของพี่ทุกทางเลยนะคะ ใบหน้าสวยหมองยังไม่จางหายจากใบหน้างามนั้น และดูเหมือนว่าจะไม่จางลงไปได้ง่ายๆเลย ก็เพลงรัก คนรักของเพลงมากเลยนะคะพี่ฟ้า เพลงไม่อยากทำให้คนรักของเพลงไม่สบายใจนะคะ คิดว่าพี่ฟ้าคงเข้าใจนะคะ จ้องมองดวงตาคู่งามของคนข้างๆ ด้วยความจริงจัง เพลงขวัญยอมรับกับตัวเองว่ารู้สึกดีพอสมควร ที่เธอได้รับการสารภาพจากคนตรงหน้า แต่เพลงขวัญเธอรู้ดีว่าหัวใจของเธอจะเป็นของใครอื่นอีกไม่ได้ เพราะมันมีใครอีกคนยึดพื้นที่อยู่เต็มทุกตารางนิ้วแล้วในตอนนี้ อืม พี่เข้าใจ พี่ก็เสียใจในโชคชะตาของตัวเองค่ะ ที่ได้เจอกับคนที่คิดว่าใช่แล้ว แต่ก็ช้าเกินไปอยู่ดี จบประโยคปลายฟ้าก็ถอนหายใจออกมาดังเฮือก เอาเป็นว่าสถานะพี่น้องที่น้องเพลงให้พี่ พี่ฟ้าก็ขอรับไว้เลยแล้วกันนะคะ แล้วก็แสดงความยินดีด้วย กับทั้งน้องเพลงและคนรัก ที่ตกลงปรงใจกันจนถึงขั้นแต่งงานนะคะ รอยยิ้มบางๆ ก็ผุดผายขึ้นบนใบหน้างามอย่างหวังตัดใจ ปลายฟ้าคิดว่าการเผชิญหน้ากับปัญหาก็คล้ายๆกัน ต่างกันที่รูปแบบและความทรมาน ความเจ็บปวด ความสับสน และความยาวนานของการดำรงอยู่ ปลายฟ้ารู้ดีว่าไม่มีใครตอบได้ว่าจะอีกนานเท่าไหร่กับปัญหาหรือความทุกข์ที่เกิด ไม่มีใครรู้เลยว่าเมื่อมันผ่านไปแล้วจะมีอะไรที่ดีกว่าหรือแย่กว่าเข้ามาอีกไหม และปลายฟ้าเธอก็คงไม่ไปคิดหาคำตอบ กับอะไรอะไรพวกนี้หรอก เพราะสุดท้ายมันก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่ดี เมื่อเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันแล้ว เราก็จะได้กลายเป็นมนุษย์สักที อย่างน้อยทุกอย่างที่มันได้เกิด ก็คงจะต้องตั้งอยู่ และก็ดับไปตามจังหวะวิถีของมันเอง ขอบคุณมากนะคะพี่ฟ้า เพลงยอมรับค่ะ ว่าได้คุยกับพี่ฟ้าแล้ว เพลงสบายใจจังเลยค่ะ พี่ฟ้าเป็นคนคุยสนุกนะคะ เข้ากับทุกคนได้ดีมากเลย ไม่แปลกที่มองไปทางไหน ก็มีแต่คนที่ชื่นชม และรักพี่ฟ้านะคะ ดวงตาหวานใส มองหน้าคนข้างๆด้วยความจริงใจ ขอบคุณนะคะน้องเพลงที่ชมพี่ แล้วนี่แฟนอยู่ไหนคะ ทำไมไม่มาด้วยกัน ก็เห็นว่าจะมาขออนุญาตแต่งงานไม่ใช่เหรอ คิ้วงามขมวดมุ่นเข้าหากันด้วยความฉงน ที่เห็นสาวสวยตรงหน้ามาพูดเรื่องสำคัญในชีวิตกับมารดาของเธอเพียงลำพัง ค่ะพี่ฟ้า ที่แรกแฟนของเพลงก็จะมาด้วยกันนี่แหละค่ะ แต่มีปัญหาตรงที่บริษัทไม่มีใครดูแลนะคะ เพลงกลัวว่าจะเกิดปัญหา ก็เลยขอมาคนเดียวก่อน แต่จนแล้วจนรอด เพลงก็ไม่กล้า ขออนุญาตแม่อยู่ดีค่ะ จะพูดตอนไหน ก็ชวนพูดอะไรไม่ออกขึ้นมาดื้อๆ เพลงนี่แย่จริงๆเลยนะคะ ไม่กล้าแม้แต่บอกความจริงกับแม่ ตำหนิตัวเองออกไปด้วยน้ำเสียงที่อ่อนแรงลงยังหวั่นใจ ป้านวลไม่ว่าอะไรหรอกค่ะ นี่ก็เห็นบ่นว่าอยากจะมีหลานอยู่เราๆ พี่ฟ้าคิดว่าถ้าได้ยินเพลงพูดเรื่องแต่งงาน ป้านวลก็คงจะดีใจเป็นอย่างมากเลยอะค่ะ พี่ว่าน้องเพลงไม่ต้องคิดมากหรอกนะคะ มองสบตาอีกคนด้วยหวังให้กำลังใจในการตัดสินใจในครั้งนี้ เฮ้ย ถ้าแต่งงานกับผู้ชาย เพลงก็ไม่คิดอะไรมากแล้วค่ะ แต่แฟนของเพลงเป็นผู้หญิงด้วยกันนี่สิคะ เพลงก็เลยไม่รู้จะเริ่มพูดอย่างไรก่อนนะคะพี่ฟ้า ดวงหน้างามเศร้าหม่นลงแทบทันทีที่ได้คิดถึงความตั้งใจที่ไม่สำเร็จเสียที จากความไม่กล้าพูดของตัวเอง เพราะเพลงขวัญรู้ดีว่าความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่บอบบาง และจำเป็นอย่างมากที่ต้องอาศัยความชัดเจนในการคงอยู่ ซึ่งเธอก็อยากก้าวผ่าน สิ่งที่เพลงขวัญกำลังกลัวในหัวใจของเธอให้จงได้ พี่ว่าแล้ว เราต้องเป็นโพเดียวกันแน่เลย พี่ฟ้ามองคนไม่ผิดเลย ดวงตาคู่งามพาวระยับไหวขึ้นมาแทบทันที แล้วก็พี่รู้สึกดีจัง ที่ได้รู้ว่าน้องเพลงก็ชอบผู้หญิงด้วย เช่นเดียวกับพี่นะคะ น้ำเสียงและแววตาดูลิงโลดขึ้นมาอย่างปิดไม่มิด ที่ได้รับรู้ถึงรสนิยมเรื่องเพศของคู่สนทนาของเธอในตอนนี้ เมื่อก่อนเพลงก็คบกับผู้ชายนั่นแหละค่ะ แต่เขาทำให้เพลงเจ็บมาก เพลงก็เลยคิดว่าเราเลือกคนที่เขารักเราดีกว่า เห็นเรามีค่าและไม่ทำให้ต้องผิดหวัง เพลงเชื่อนะคะ ว่าแฟนของเพลงรักเพลงมาก เธอยอมที่จะเปลี่ยนตัวเองทุกๆอย่าง เพื่อให้เพลงพอใจ และที่สำคัญอดทนกับเพลงเป็นอย่างมาก ทั้งๆที่เมื่อก่อนไม่เคยเลยที่จะมีใคร มาทำให้เธอเปลี่ยนได้นะคะ พูดถึงคนของหัวใจ ด้วยใบหน้าที่เต็มตื้นไปด้วยรอยยิ้มที่สุดแสนจะสดใส นี่แหละน้องเพลงที่เขาว่า ความรักทำให้คนเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีได้ ความรักเป็นสิ่งสวยงาม และมันก็มีพลังมากเลยนะ ที่จะทำให้เรากล้าเดินในโลกใบนี้อย่างกล้าหาญและมั่นคงนะคะ ตราบใดที่เรามีคนที่เรารักและรักเรา เดินเคียงข้างไปด้วยกันอย่างเข้าใจ อืม พูดยังกับพี่ฟ้า มีคนรักอยู่เช่นกันนะคะ หรือว่าพี่ฟ้า มีคนที่ใช่เล็งๆอยู่เหรอคะ ใบหน้างามยิ้มออกมาอย่างเจ้าเล่ห์ด้วยหวังรู้เรื่องของหัวใจของอีกคน <laughs> ไม่ต้องมาแกล้งถามพี่เลย พี่ไม่หลงกลหรอก ที่สำคัญหัวใจของพี่ว่าง แล้วก็ว่างมากด้วย และคิดว่าก็เพิ่งอกหัก ไปเมื่อไม่กี่นาทีนี้ค่ะ น้ำเสียงใสหวานอ่อนยวบลงแทบทันที <laughs> พี่ฟ้าก็พูดเกินไป เพลงคิดว่าคนเรานะคะ จะผิดหวังยังไง เราก็อย่ากระทืบชีวิตเรา เพื่อให้ใครเข้ามาสงสารสิคะ สตรีที่มีสติจะทำให้โลกใบนี้งดงามมากขึ้นนะคะ จบประโยค เสียงหัวเราะ ก็ระงมไปทั่วบริเวณกว้าง ด้วยสองสาวรับรู้ดีว่า มิตรภาพที่ดีนั้นไม่จำเป็นต้องมีแต่ความสัมพันธ์เดียว จะรักกันในรูปแบบไหน มันก็คือความรักได้ด้วยเช่นกัน เพลงขวัญรู้ดีว่า คนเราจะเป็นความสุขของทุกคนไม่ได้ เพราะงั้นจงเลือกที่จะเป็นความสุขของใครบางคนก็พอ